ฉีดวัคซีนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้นะคะ เราไปรับเพื่อนร่วมชะตากรรมของเราก่อนนะคะ ที่จะไปฉีดวัคซีน ไปจ้าเพื่อนร่วมชะตากรรมของเราแล้ว
ตลกอะวะ
เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรกินก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงในวันนี้ เพื่อที่จะรับวัคซีน
มีความขาวนะ
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกแบบว่าปวดฉี่มากเพราะว่ากินน้ำมาเยอะมาก
เตรียมตัวมาเลยสองแถม
อุ้ยเราไม่อยากเห็นหน้าเราเลยตอนนี้หน้ายังอาการดีอยู่นะคะ
ว่าเดี๋ยว สิเราจะได้ฉีดกี่โมงวะนี่
เออเราได้ฉีดกี่โมง
แล้วคนเยอะมาก ไม่เหมือนที่อเมริกาเลยอะ
คนเยอะจริง
เห็นที่เน็ตไอดอลนี่นะคะ เราถึงที่โรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วก็เราไปส่งเพื่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไปส่งเพื่อนลงทะเบียนที่รับวัคซีนน้องพูไม่จบ
เรา เราจะมาทางนี้นะใช่ไหม เพราะเราในรถกันหมดเลยเดี๋ยวเขาต้องไปยื่นก่อน
คนเยอะมากวันนี้อ่ะ
ดูจากรถแบบรถเยอะมาก
หานั่งรออยู่ นั่งก่อนนะคะ คนเยอะมาก คนตอนนี้คิวเท่าไหร่แล้วนะ200 300แล้วว่ะ คือแบบเยอะมากต้องนั่งรอตรงเนี้ย ถึงจะได้ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 10 โมงแล้ว เรามาที่นี่นะคะตั้งแต่ 9 โมงประมาณ 8 โมงครึ่งนะคะ เพื่อจะมารอคิวฉีดวัคซีน แต่ว่าเรายังต้องนั่งรออยู่ตอนนี้ 10 โมงแล้วยังไม่ได้ฉีดเลย คือเราไปดูรีวิวที่เน็ตไอดอล ไปฉีดพวกยูทูบเบอร์นะคะ ไปฉีดวัคซีนที่อเมริกา ทำไมดูแบบรีวิวแล้วแบบมันดูง่ายดูแบบ เข้าไปแล้วได้ฉีดเลยแล้วแบบไปฉีดตรงไหนก็ได้ แต่พอแบบความเป็นจริงที่ประเทศไทยนะคะ คือต้องมารอแบบนี้ แล้วก็ร้อนด้วย ห้องแอร์ก็คนเยอะแน่นมาก เราก็ไม่กล้าเข้าไปนะคะ น่าจะเป็นแบบ จุดเสี่ยงอะที่แบบคนมันเยอะอะจะมาฉีดวัคซีนเดี๋ยวกลัวได้โรคกลับไป ก็เลยนั่งรอข้างนอกแล้วก็ร้อนด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ฉีดเมื่อไหร่นะคะ ตื่นเต้นเหรอ ฮะ ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะนี่ นุ้ยชาไหม ไม่ชาอะไรเลย ไม่ชา มีความชา นั่งรอนะคะ 30 นาที
ขอบคุณค่ะ
ขนมแจกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็จอดไว้ข้างหลังเลย ภารกิจฉีดวัคซีนวันนี้เสร็จแล้วนะคะ มีอาการเอฟเฟกต์อะไรไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ทำไมไม่เป็นอะไรเลยอะ
แต่ว่าเขาไม่รู้นี่ปิดอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้
ตอนฉีดรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเหมือนเอาเข็มมาสะกิดอะเข็มแบบเข็มเย็บผ้าไม่เข็มที่เป็นรอยได้อะ
เข็มเย็บผ้าเขาเรียกเข็ม
รอยกระดุมอะ ที่เป็นรอยกระดุมอันเล็กๆอะเหมือนมาสะกิดกิกกิกเงี้ย
หรอ
แค่นี้เอง อะจริงๆเนี่ย
ทำไมไม่เจ็บเลย
เราฉีดไปแล้วเขาบอกเสร็จแล้วเขาบอกหารูเข็มไม่เจอ
แสดงว่าหมอคนนี้มือเบา
รูเข็มที่เจาะ หารูเข็มเขาบอกว่าหารูเข็มมาไม่เจอ เพราะว่า มันเขาฉีดเขาฉีดตรงไหนก็ยังไม่รู้เขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันเขาถามว่าเราเจ็บตรงไหน
มันเล็กมาก
เราก็บอกเราคิดใจเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่เจ็บไง
เออ เออ
นึกออกไหมเราก็จะบอกไม่ถูกว่าเจ็บตรงไหนวะตรงไหนคือเข็มวะแล้วเขาบอกว่าแปะไปแล้วก็บอกเอาเสื้อปิดมา